เป็นเซตที่น่าเกลียดมากครับเนี่ยมีเชลซีผมพลาสติกที่น่าเกลียดมากๆเลยบาร์บี้ผมฟูในกล่องนะครับเนี่ยมันน่าจะเป็นการผิดพลาดจากการขนส่งเนาะ ของเล่นคุณภาพ cheap แต่ราคาแพงก็สามารถซื้อได้ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ที่เซ็นทรัลของจังหวัดแห่งหนึ่งนะครับ มันอยู่ที่โซนของโรบินสันวันนี้ก็จะมาพาดู ล็อกของบาร์บี้นะครับว่าในจังหวัดเนี้ยมีตุ๊กตาบาร์บี้รุ่นอะไรบ้างที่มีขายนะครับผม อย่างรุ่นนี้นะครับมินี้เราเจอรุ่นของ Barbie Dreamtopia นะครับเนี่ย เป็นนางฟ้านะครับเนี่ยมี Fairy ซึ่งไม่บอกว่าเป็น ชื่อนางฟ้าอะไรเนาะ ก็จะเป็นมี accessory นี้ด้วยนะครับเนี่ยมีเชลซีผมพลาสติกที่น่าเกลียดมากๆเลย ราคา 1,959 บาทนะครับผม ซึ่งไม่น่าซื้อมากๆเลยรุ่นแล้วก็มาดูรุ่นอะไรเนี่ย เราเห็นบาร์บี้ผมฟูในกล่องนะครับเนี่ยมันน่าจะเป็นการผิดพลาดจากการขนส่งเนาะ ผมก็เลยฟูอุบาทมากเลย เป็น Barbie Play and Watch Pet นะครับ เป็นรุ่นที่เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์เองอะในบางกล่องมันจะเป็นบอกว่า สัตว์สามารถเปลี่ยนสีได้จากสกปรกถ้าหากว่าใส่น้ำเย็นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าใส่น้ำร้อนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเนี่ย เป็น playline ที่น่าสนใจนะสำหรับใครที่ชอบเล่น แบบจินตนาการเป็นคนเลี้ยงสัตว์นี่มาจากภาพยนตร์ของบาร์บี้เรื่อง Barbie Chelsea and the Lost Birthday นะครับเรื่องนี้ ราคาเท่าไหร่เนี่ย 1,450 บาท โอ้โห แพงมาก ๆ เลย ราคาจริงไม่น่าจะแพงขนาดนี้นะครับเนี่ยคุณบาร์บี้เป็นชุดที่อยู่ในภาพยนตร์ของภาคนี้ดูซิอะไรที่น่าสนใจบ้างของ ครับที่ห้างนี้ อันเนี้ย น่าสนใจมากเลยเป็นเซตของ มันไม่ได้บอกไหมเซตของ ร้านขายสมูทตี้หรอ หรือไม่ก็ร้านขายดอกไม้ และชุดที่น่าเกลียดมากเลยสิเป็นการ paint เอา paint ไม่ใช่เป็นการแบบเป็นไม่ใช่เป็นผ้ากันเปื้อนต่างหากนะ เป็นการสกรีนเอา เป็น playline ที่น่าเกลียดไม่น่าซื้อมากๆเลยนะครับ ดูราคาดิ ราคา 1,459 บาท ก็ ถือซะว่า ใครชอบ ของเล่นราคาดูราคา cheap ๆก็คุณภาพ cheap แต่ราคาแพงก็สามารถซื้อได้เซตนี้นะครับเนี่ย Fizzy Bath นะครับ เป็นน่าจะเป็นบาร์บี้ เซตอาบน้ำเนาะ แล้วมันจะมี detail ตรงที่มันสามารถในผงที่อยู่ตรงกล่องเนี่ย สามารถทำเป็นผงฟองได้นะครับเดี๋ยวเอาไปผสมกับน้ำซึ่งน่าเสียดายมากที่ในทางที่เป็นรุ่นที่ต้องงอแขนงอขาแต่ว่าตัวตุ๊กตาไม่มีข้อต่อมากเลยดูราคาดิ อุ้ยแต่ว่าราคาก็ไม่แพงนะสำหรับรุ่นที่เป็นกล่องใหญ่ขนาดนี้นะครับมีราคา 1,391 1,395 บาทเซตนี้นะครับเป็นตัวเชลซีนะครับเซตนี้น่ารักมากเลยนะ เป็นจากภาพยนตร์บาร์บี้เรื่องภาค Princess Adventure นะครับ เป็นเซตซึ่งในภาพยนตร์จริงๆไม่มีตัวละครนี้ด้วยนะแต่ว่าเขาผลิตออกมาไม่รู้ทำไมเนาะราคา 1,195 บาทนะครับแต่ว่าราคาก็สมเหตุสมผลอยู่พอสมควร เซตนี้นี่น่าสนใจมากเลยเพราะว่า ตุ๊กตาบาร์บี้มีข้อต่อนะครับเนี่ยเพราะว่า แบบว่าบางถ้าหากว่าจะเป็นรุ่นขี่ม้าแต่ไม่มีข้อต่อมันก็น่าเสียดายมากใช่ไหมล่ะครับเนี่ยเห็นตุ๊กตาใช่ไหมมีข้อตรงข้อต่ออยู่ด้วยนะครับเนี่ยเรามาดูราคากันก่อนนะครับราคาเท่าไหร่ของเซตนี้ เซตนี้อยู่ราคา 3,495 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งก็แพงอยู่เนาะ แต่ว่ามันก็ได้ทั้งตัวม้าทั้งตัวบาร์บี้ตัวเชลซีด้วย accessory ก็มีให้นะมีรั้วม้าด้วยไหมครับ ใครน่าสนใจเอาไปเล่นก็น่าจะคุ้มนะเพราะเซตนี้ลายนี้ที่น่าสนใจเป็นลายของน้องสาวบาร์บี้สเตซี่นะครับ ชื่อว่า Barbie Space Discovery นะครับก็จะเป็นมาในธีมของ ตัวเชลซี มีความสนใจในด้านของวิทยาศาสตร์นะครับ ในเรื่องของอวกาศมากกว่านะครับซึ่งก็จะมี accessory พร้อมนั้นนะมีห้องเป็นห้องแลบด้วยนะเป็นห้องแลบ มี กล้องจุลทรรศน์ telescope นะ มีโอ้โหถือว่าเป็นอีกเซตที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับราคาอยู่ประมาณ 2,100 บาทโอ้โหแพงมากไม่คุ้มเลยตัวนี้นะครับนี่ เป็นตุ๊กตาจากภาพยนตร์บาร์บี้ภาคใหม่ล่าสุดเลยนะครับภาค Barbie Big City Big Dream นะครับมันจะมีฟังก์ชันที่สามารถ เปล่งแสงตรงเกาะอกได้แล้วก็บาร์บี้ก็จะร้องเพลงได้ครับเดี๋ยวลอง test กัน เห็นไหม บาร์บี้ก็จะร้องเพลงในภาพยนตร์ แล้วก็ตรงอกก็จะเปล่งแสงได้นะครับว่าในภาพยนตร์บาร์บี้ชุดนี้เปล่งแสงได้แล้วก็มาในเซตของบาร์บี้อวกาศนะครับเป็นเซตที่น่าเกลียดมาก เพราะว่า detail ดูชุดดูสิครับเนี่ยมันเป็นการสกรีนเอาอะมันควรจะเป็นลายผ้ามาปะแปะใช่ไหมมันไม่ควรจะเป็นลายสกรีนแบบเนี้ยไม่คุ้มกับราคาเท่าไหร่ ราคา 895 โอเคคุ้มอยู่คิดว่าพันกว่าบาท ถ้าพันกว่าบาทคือจะบอกว่าไม่คุ้มเลยที่จะซื้อไปนะครับเนี่ยแต่ว่าก็เสียดายคุณภาพราคาถูกเกินไปไปถึงคุณภาพถูก แล้วก็มาดูเคนนะครับตุ๊กตาเคนนะครับในครบรอบ 60 ปีของเคนนะครับ ก็จะมีหนึ่งในตุ๊กตารุ่นนี้ออกมาขายด้วยนะครับ ด้วยราคาเพียง 695 บาท โอ้โห ซึ่งคิดว่าไม่ค่อยคุ้มกับราคาเท่าไหร่เลยนะเซตนี้นะครับเป็นน้องสาวของบาร์บี้นะครับจะ มีตัวสกิปเปอร์ผมสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ตัวสเตซี่นะครับ ตัวผมสีสตรอเบอรี่บลอนด์นะครับ มาจากซีรีส์ Dreamhouse Adventure นะครับ ที่มีฉายบน Netflix นะครับ น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าแขนขาของพวกน้องๆเป็นข้อต่อคุ้มค่ากับการสะสมมากๆเลยนะครับ ด้วยราคาเพียง 895 บาททั้งสองตัวเลยนะครับ นี้เราก็มาดูตัวของรุ่น Fashionista กันดีกว่านะครับว่ามีที่ห้างนี้มี Fashionista number อะไรมาขายบ้าง number 115 นะครับ นี่ก็จะเป็นตุ๊กตาผู้ชายนะครับ ผิว ออก ผิวขาวแบบอารมณ์คนจีน โมนาตุ๊กตาก็ออกอารมณ์จีนด้วยนะครับ ก็จะราคาปกติของ Fashionista ก็จะประมาณ 695 บาทเท่านั้นนะครับเคนนะครับหมายเลข 116 นะครับเนี่ยด้วยราคาเท่ากันเลย 695 นะครับมาด้วยเสื้อกล้าม ลาย ไม้ Tropical Forest นะครับ Fashionista number 96 นะครับเนี่ยมาในเป็น body สาวอวบนะครับเนี่ยมีแบบอวบๆอิ่มๆแขนขาก็จะอวบๆหน่อยนะครับ นี่ที่เราไม่ค่อยเห็นก็จะมาในเดรสลายบักฮอสใช่ไหม แล้วก็รุ่นนี้ที่ผมชอบมากเลยของ number นี้ก็คือเบอร์1ของ123นะครับ ผมชอบแบบว่า ผมดูผมสีเป็นผมเปียของชาวแอฟริกันอเมริกันใช่ไหมสวยมากเลยรุ่นนี้ โมนาก็สวยมากๆเลยด้วยราคาเพียง 695 ทุกตัวนะครับของลาย Fashionista แล้วก็มาดูลายที่น่าเกลียดที่สุดของบาร์บี้กันนะครับ ก็คือลายของบาร์บี้ Dreamtopia นะครับ ที่ไม่ควรที่จะมาซื้อเด็ดขาดเลยก็คือ นี่นะครับ ราคาก็แพงมากด้วย แต่คุณภาพตุ๊กตาคือไม่ได้เลย ไม่ควรที่จะมีสะสมเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าผมเกลียดลาย Dreamtopia ทุกตัวเลยที่ออกมาเพราะว่าคุณภาพของตุ๊กตาคือแย่มากๆ ตรงกรอบอกควรจะเป็นผ้า แต่นี่คือการเป็นพลาสติกโมเอาอะไม่ควรที่จะเก็บสะสมไว้เลยบอกจริงๆ ขอหายใจก่อน
กูเนี่ยปวดแขนค่ะอีพี ควาย เร็ว
แล้วก็มาดูรุ่นนี้นะครับเฮ้ย มันก็แถมด้วยนะ เป็นตัวของเซตของเชลซีนะครับ เป็นรุ่นของบาร์บี้ขับเชลซีนะครับ แต่ว่าที่แถมเนี่ยจะเป็น เชลซีจากซีรีส์ Dreamhouse Adventure นะครับ ซึ่ง สงสัยเขาขายไม่ออกมั้งก็เลยเอามาแถมเนาะ ราคารวมของเซตนี้ก็จะอยู่ 1,999 เท่านั้น เฮ้ย ถูกมากเลยนะ กับแค่สองอันเนี้ย เพราะว่าถ้าขายแยกก็น่าจะราคาไม่ได้ประมาณนี้นะครับใครสนใจนี่ต้องมาต่ำนะครับเนี่ย101เท่าไหร่1099เองถูกมาก เนี่ยตัวนี้นะครับเจตสกีบาร์บี้เนาะก็สามารถเอาไปเล่นในน้ำได้นะครับ เอาไปเล่นทะเลนะครับแล้วก็จะลอยหายไปไหม ด้วยราคาเพียง 1995 เท่านั้นนะครับโอ้โหตอนแรกคิดว่าจะ 2,000 up มาเนี่ย แต่ไม่นะครับก็น่าซื้ออยู่นะครับเนี่ย แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับตัว Barbie Brooklyn นะครับ จากภาพยนตร์ Barbie Big City Big Dreams นะครับเนี่ยก็จะเป็น costume ที่ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์ของภาคนี้นะครับผม แล้วก็มาที่โซนที่น่าจะเป็นโซนตุ๊กตาสำหรับนักสะสมนะครับเมื่อกี้เป็น Playline ตัวนี้เป็น Barbie Collector นะครับ ตัวนี้เป็น Barbie Signature นะครับ เป็นรุ่น Barbie Signature เฮ้ยเขาแถม เลยเหรอ พวกสติกเกอร์อะไรเงี้ย ด้วยราคาเพียง 1995 บาทนะครับ โอ้โห ก็ถือว่า สำหรับ Barbie Collector ก็โอเคนะ Holiday Barbie ของปี 2019 นะครับ น่าจะยังค้างสต็อกแหละเพราะว่าปกติ ควรจะเป็น Barbie Holiday ของปี 2021 มาขายมากกว่า ตอนนี้อยู่ที่ราคาเพียง 2,695 บาท โอ้โห แพงกว่าที่ขายเมืองนอกอีกนะครับเนี่ย ถ้าใครสนใจอยากซื้อของปี 2019 ที่ยังเหลืออยู่ก็ มาลองซื้อได้นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ Barbie Silkstone บ้างนะครับเนี่ย Barbie Silkstone จะเป็น Barbie ที่ทำจากหินอ่อนนะครับ ไม่ใช่พลาสติกยางนะครับเนี่ย เป็นโมนาบาร์บี้จากยุค 80 ไปหรือ 70 ทั้งตัวก็จะเป็นหินอ่อนนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะ ไม่ใช่ยางด้วย ดังนั้นเราต้องถือระวังนะ ถ้าหากว่าแตกไปคือเราจะไม่มีเงินซื้อนะครับด้วยนะ นี่ขายราคา 4,795 บาทนะครับ ก็ สมก็ ประมาณว่า สมกับราคากับรุ่น Silkstone ทีนี้เราก็มาดูสำหรับตัวที่เพิ่งออกใหม่เมื่อปีที่แล้วนะครับ กับ Barbie Revive นะครับไปมาใน Barbie ที่มาในธีมของ แฟชั่นปี 80 นะครับ เนี่ยก็จะเป็นนี้ใช่ไหม โมนาตุ๊กตาก็จะเป็นโมนาจากตุ๊กตาในช่วง 80 ด้วย ก็จะเป็นแล้วก็ดีไซน์ชุดก็จะเป็น 80 ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่านะครับว่าเป็นไง ราคาจะอยู่ที่ 2,650 บาท โอ้โห แพงกว่าที่ขายเมืองนอกอีกนะครับเนี่ย แล้วก็ชอบดีไซน์ของกล่องด้วย เพราะมันคือม้วนเทปคาสเซ็ตสมัยก่อนใช่ไหมเป็นม้วนเทปใช่ไหม แต่ว่าดีไซน์กล่องได้เจ๋งมากๆเลย Barbie Color Review นะครับ จะเป็นบาร์บี้ที่สามารถเอาไปละลายในน้ำได้นะครับใน wave นี้นะครับ ก็จะเราก็ไม่รู้นะว่าคืออะไร ก็จะเป็นแฟชั่นใหม่ๆ มีของตัวของบาร์บี้ราคา 900 กว่าบาทใช่ไหม 1,000 บาท โอ้โห ขึ้นราคาแล้วเปล่าคำเนี่ยแบบว่า Color Review รุ่นก่อนๆนี่ก็จะ ราคา 900 กว่าบาท ตอนนี้ขึ้นไปราคา 1,100 บาทนะครับ ขึ้นมา 200 กว่าบาท แล้วก็ Color Review ยังจะมีของตัวเชลซีนะครับ ตัวของน้องเล็กบาร์บี้ด้วย แล้วก็มี อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร ด้วยของ Line Color Review เนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม